แต่เช้าเมื่อย ลูกค้าที่ลูกค้าเห็นได้เป็นชุด 15 นะ 15 4x4 15 4x4 เป็นรุ่น BV นะจะเป็นรุ่น BV แล้วก็กลาง 12 เป็น 4x4 ฮะเบส4ใบกลาง4ใบ แต่ว่าถ้าเป็น 2x2 ก็จะเป็นเบส2ใบกลาง2ใบส่วนใหญ่ก็ชุดนี้เป็นชุดที่ก็ขายดีนะช่วงนี้เฮียต้อยจะขายดีแก่วัดเนี่ยวัดบางวัดก็เลือกเป็นทรงออเดอร์6เป็นเบสนะฮะเฉพาะเบสนะเป็นเบสออเดอร์6ก็บางวัดก็จะเลือกทรงเป็น BV ก็แล้วแต่หลวงพ่อนะหลวงพ่อถ้าเบสหนักๆก็เป็น BV ถ้าเกิดนุ่มๆลอยๆก็เป็นออเดอร์6ฮะอย่าง BV เนี่ยทรงก็จะเป็นตะแกรงเหล็กเต็มนะ BV นะ BV ก็จะเป็นทรงนี่จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะเป็นเครื่องหมายบวกนะเครื่องหมายบวกเนี่ยก็จะแล้วก็ตะแกรงเหล็กปิดหน้าเต็มก็จะเป็นเขาจะเรียกรุ่น BV แต่ถ้าเป็นออเดอร์6ก็จะเป็นข้างหน้าจะเป็นไม้ปิดเข้าไปแล้วจะเป็นช่องลมอ่ะนะเป็นช่องลมอย่างเงี้ยก็จะเป็นเขาเรียกรุ่นออเดอร์6อย่าง3ตัวเนี่ย power 2ตัวนะ ก็ปี1ตัวก็สามารถเปิดได้แล้วฮะขับได้แล้วฮะเปิดได้แล้วแต่งเปิดเพลงได้แล้วนะตัวล่างเนี่ยรุ่น NK 165เนี่ยจะมาขับ เบส15 4ใบ เบส15 4ใบนะตัวล่างนะ ตัวบนก็คือรุ่นเดียวกันนี่แหละ ก็เฮียต้อยก็จะมาขับเป็นกลาง 12 นิ้วนะหัวจรวด12 นิ้ว4ใบเลยปีนี้ก็เอาไว้แต่งเสียงนะอย่างด้านซ้ายมือนี่ก็เป็นไมค์2ตัวเลยนะแต่งไมค์นะแต่งไมค์นะด้านซ้ายนี่เนี่ยแถบนี้จะเป็นไมค์นะ แล้วก็ด้านขวามือนี่แถบนี้ก็จะเป็นแต่งเสียงนะแต่งเสียงต่อเชื่อมต่อบลูทูธได้นะลูกค้ากดไปที่โหมดนี่เลย ถ้าลูกค้ามีการ์ดเล่นการ์ดก็ได้นะได้ทั้งสองแบบเลยนะ power เนี่ยจะเอาไว้ขยายเสียงอย่างเดียวนะ power ตัวล่างขยายเสียงเบส power ตัวบนขยายเสียงกลาง4ใบนะก็จะเชื่อมต่อบลูทูธไม่ได้นะ power เชื่อมต่อบลูทูธต้องมาเชื่อมที่ pre ที่เฮียเพิ่มไมค์เข้าไปเนี่ยนะลูกค้าบางคนเขาก็อยากได้ไปร้องเพลงเฮียก็เพิ่มไมค์เข้าไปนะแล้วก็เฮียก็เพิ่มปลั๊กเข้าไปปลั๊กรางไฟเข้าไปนะก็ปลั๊กรางไฟเข้าไปก็จะสะดวกฮะ ก็มีความปลอดภัยนะลูกค้าปลั๊กทั้งหมดเนี่ยทั้ง power 2ตัวปี1ตัวแล้วก็ ไมค์1ตัวเนี่ยก็จะมาอยู่ ในรูปลั๊กข้างหลังนี่เลยนะก็จะสะดวกได้ความปลอดภัยนะลูกค้า power แล้วก็ทุกอย่างเนี่ยนะลูกค้าก็อย่าไปตั้งซ้อนๆกันได้แต่ว่าถ้าลูกค้าใส่ rack เข้าไปนะใส่ตู้ rack เข้าไปมันก็จะมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยฮะเพียงแค่ลูกค้าถ้ายกไปไหนลูกค้ายกที่ยก rack อย่างเดียวนะหูสองข้างเนี่ยยกไปตั้งอย่างเดียวเลยฮะทุกอย่างมาต่ออยู่ใน rack นี่หมดเลย ที่ทุกอย่างเนี่ยทุกอย่างจะมาอยู่ในรางปลั๊กตัวเดียวเลย ตัวรางปลั๊กก็จะมีสายไฟเส้นหนึ่งสายไฟ AC ไปเสียบไฟเป็นไฟบ้านอ่ะไฟบ้านก็ไม่กินไฟลูกค้าก็ไปเสียบเส้นเดียวนะเส้นเดียวตัวนี้ของรางปลั๊ก ก็ทุกอย่างก็จะอยู่ที่รางปลั๊กนี่หมดเลยลูกค้าที่เห็นนี่นะ ที่เห็นเนี่ยอย่างสาย power เนี่ยสายไฟ power 2ตัวก็จะเสียบเข้าไปนะเสียบเข้าไปให้หมดเลยอันนี้ก็เป็นปลั๊กของไมค์อันนี้ก็เป็นปลั๊กของปลีนะเสียบเข้าไปในรางปลั๊กนี่เลยฮะไฟรั่วไฟเกินก็ปลั๊กตัวนี้ก็จะตัดนะฟ้าผ่าเขาก็จะตัดนะลูกค้าเสียบไฟมันสะดวกฮะเราปลอดภัยไว้ก่อนดีกว่าก็เสียบแค่อันเดียวนะลูกค้าก็จะเป็นสายใหญ่หน่อยหนึ่งเพราะว่าทองแดงก็จะเต็ม ถ้าสายเล็กเนี่ยสายพอดีเนี่ยเกิดใช้ไปนานๆมันร้อนเนี่ยมันก็จะเกิดการละลายพอเกิดการละลายได้มันก็จะเกิดเป็นไฟไหม้ได้มันจะช็อตได้ไฟไหม้ได้เฮียต้อยถึงได้ใช้ไฟสายไฟใหญ่พิเศษเข้าไปทองแดงก็จะเต็มๆฮะดูเว่อร์ๆหน่อยฮะแต่ว่าด้วยความปลอดภัยของลูกค้านะเป็นหลักฮะลูกค้านี่นะเป็นบุ๋มๆเนี่ย เป็นบุ๋มๆนะเฮียก็ติดเข้าไปให้ทุกตัวทุก rack ทุกตัวต้องมีหมดฮะเฮียมาตรฐานนะ คือมีไว้สำหรับว่าอนาคตข้างหน้าเนี่ยถ้าลูกค้าจะมี rack อีกหนึ่งตัว8x8 หรือว่าจะมีชุด rack อีกหนึ่งตัวนะอีกหนึ่งตัวซ้อนเข้าไป ซ้อนยังไงก็ ที่ตูด rack อีกหนึ่งตัวก็จะเป็นเบ้าตัวผู้ เป็นเบ้าตัวผู้อย่างนี้ให้ลูกค้า เป็นเบ้าตัวผู้นะลูกค้าข้างล่างเป็นเบ้าตัวผู้ ก็จะมาตั้งอยู่ข้างบนนั่นเลยก็จะล็อกเลยฮะเบ้าตัวผู้ข้างล่างเนี่ยของ rack อีกตัวหนึ่งอ่ะก็จะมาวางลงหลุมนี่เลยฮะหลุมเลยทำยังไงก็ไม่เคลื่อนนะมันจะเป็นหลุมของเขาเลยเป็นมาตรฐานเป๊ะเลยฮะ center นี่เป๊ะเลยเพราะ rack ของเฮียต้อยในวางก็คือเป๊ะเลยฮะชุด 4x4 ชุด 4x4 ทั้ง15 18 ชุดอะไรพวกเนี้ยถ้าเกิด 2x2 อะไรก็แล้วแต่นะถ้าลูกค้ามาหาเฮียนะที่โรงงานเนี่ย ทุกอย่างเฮียก็จะแนะนำลูกค้าจนละเอียดยิบเลยจนลูกค้าเข้าใจเลยนะแล้วก็ลูกทั้งเชื่อมต่อบลูทูธทั้งอะไรทั้งหลายแหละต่อสองต่อสายเนี่ยเฮียต้อยจะแนะนำลูกค้าให้ละเอียดยิบเลยนะ ต้องมีเวลานะก็เฮียต้อยจะแนะนำลูกค้าถ้าลูกค้ามาหาเฮียที่โรงงานนะมาฟังเสียงเฮียต้อยก็จะทดลองเสียงให้เสร็จเรียบร้อยเลยนะลองกับมือเลยนะเฮียต้อยทำเองแต่ถ้าลูกค้าไม่สะดวกจะให้ลูกน้องเฮียไปส่งจะมีทีมงานส่งอยู่ 2-3 ชุดนะเขา ก็ไปต่อให้ได้เหมือนกันเขา เฮียต้อยก็เทรนเข้ามากับมือให้ได้เหมือนกันนะทุกอย่างแต่เขาจะไปต่อให้ ต่อสงต่อสายสเปคคอนเปิดให้ลูกค้าฟังจนพอใจเลยนะแต่ว่าทุกอย่างเนี่ยในโรงงานเนี่ยในโรงงานก็จะต่อไปเสร็จเรียบร้อยสายสัญญาณนะแต่ถ้าลูกค้าก็อีกจำพวกหนึ่งก็สั่งจากออนไลน์ สั่งจากออนไลน์เนี่ยก็จะให้บริษัทขนส่งที่เขารับส่งอยู่เนี่ยจังเบสเอ็กเพรสเนี่ยที่เขารับส่งเขารับโรงงานไปส่งอยู่หน้าส่งหน้าบ้านเนี่ย ก็ สายสัญญาณทั้งหมดเนี่ยที่อยู่ใน rack นะโรงงานก็จะต่อไปให้เสร็จเรียบร้อยเลยนะ เพียงแค่ลูกค้าไปต่อเข้าเชื่อมไปต่อเข้าเชื่อมแค่สายลำโพงเท่านั้นเองฮะ สมมุติว่านะสมมุติว่าเฮียสั่งซื้อเฮียต้อยมานะสมมุติว่าเฮียไม่ใช่เฮียต้อยนะเฮียสั่งซื้อจากโรงงานมาทางโรงงานก็จะต่อไปแบบนี้นะลูกค้า โรงงานก็จะต่อไปแบบเนี้ยที่จะมีสายสัญญาณให้อย่างเนี้ยทุกอย่างโรงงานจะต่อไปอย่างนี้เลยนะที่เท่าที่ลูกค้าเห็นเนี่ยแต่ว่าสายลำโพงเนี่ย สายลำโพงนี่นะจะมีไปทั้งหมด8เส้น เฉพาะชุด 4x4 นะ จะมีไปอย่างเงี้ยพร้อมหัว speakon เลยนะจะมีไปให้8เส้น ลูกค้าวางไว้แบบนี้ก่อนนะวางแบบที่เฮียต้อยถ่ายให้ดูลูกค้าดูนะแต่ลูกค้าก็เอาเสียงกลางนี่นะ เสียงกลางนะจากอันเนี้ยมาพ่วงกันนะลูกค้ารูไหนก็ได้นะรูไหนก็ได้ลูกค้าเสียบเข้าไปเลยนะเฮียต้อยจะต่อแบบเร็วๆนะรูไหนก็ได้นะเนี่ยเสียบเข้าไปเลยนะเอากลางพ่วงกันนะแล้วก็กลางด้านซ้ายเอาพ่วงกันเอากลางพ่วงกันนะลูกค้า เอาพ่วงกันนะเอาเบสพ่วงกัน รูไหนก็ได้นะลูกค้าเลือกได้เลยรูหนึ่งเอาเบสพ่วงกันนะเบสพ่วงกันรูไหนก็ได้ แล้วก็เอาเบสพ่วงกันนะลูกค้าเอาเบสพ่วงกันนะเบสพ่วงกัน ลูกค้าเอาเบสพ่วงกันสายจะเหลืออีก4เส้น จาก power 2ตัวข้างล่างเนี่ย power 2ตัวข้างล่างนะจะมี2รูจะมีรู speakon 2รูนะลูกค้าก็เสียบเข้าไปเสียบเข้าไปเส้นหนึ่งก่อนนะเส้นแล้วก็เส้นหนึ่งแล้วปล่อยไว้ก่อนนะลูกค้า แล้วก็ข้างล่างข้างล่าง power ตัวใหญ่นะข้างบนตัวล่างนะก็จะมาขับเบสนะไว้นะปล่อยไว้ก่อนนะก็จะ power ตัวบนนี่นะลูกค้าก็เสียบเข้าไปเป็นเสียงกลางนะเสียงกลางอีก2เส้นนะลูกค้าเสียบเข้าไปเลยนะ เสียบเข้าไปแล้วหมุนให้ดังแก๊กนะต้องหมุนดังแก๊กเนี่ยนะเริ่มที่ตัวบนเสียงกลางก่อนนะตัวบนเสียงกลางนะลูกค้าซ้ายนะซ้ายซ้ายก็มาซ้ายด้านซ้ายนะเสียบตู้เข้าด้านซ้ายที่2ใบนี่นะพ่วงกันแล้วนะเอาเนี่ยตัวด้านซ้ายนะลูกค้า แล้วก็ด้านอีกด้านขวามือจาก power นะด้านหลังลูกค้าก็มาเสียบเข้าที่ ใบด้านขวานะอันนี้นะ ลูกค้าดูนี่นะพ่วงกันแล้วนะแล้วก็ power ตัวล่างที่จะมาขับเบส4ใบนะตัวล่างนี่นะก็ทำเหมือนเสียงกลางนี่แหละแต่มาทำเป็นเสียงเบสนะลูกค้าอ้าวด้านซ้ายมือก็เสียบเข้าไป แก๊กหมุนให้ดังแก๊กนะด้านขวามือหลังจาก power ด้านขวามือเสียบเข้ามาดังแก๊กนะเนี่ยก็จะเป็นรุ่น 4x4 แล้วลูกค้าเนี่ยไหมสมมติว่าตัวเฮียต้อยไม่ใช่เป็นเฮียต้อยเฮียต้อยเป็นลูกค้าแล้วกันนะเป็นลูกค้าซื้อมาจากเฮียต้อยก็ต่อเสร็จแล้วนะก็แต่ลูกค้าต้องระวังเรื่องอีกนิดนึงบางทีมือเราไปโดน แต่ ถ้ามือเราไปโดนเนี่ยลูกค้าต้องเอาไว้สวิตช์ตัวนี้นะสวิตช์เล็กๆเอาลูกค้าเอาไว้ที่เป็นสเตอริโอนะเอาไว้ตรงกลางนะลูกค้าบางทีลูกค้าไปต่อเนี่ยมือไปโดนนะมือไปโดนเราลองดูตรงนี้นิดนึงเดี๋ยวเสียงมันจะออกซ้ายออกขวาเอาไว้ตรงกลางนะตรงกลางตรงนี้ต้องระวังนะจะเหลือสายที่ตูดไม้อะที่ตูดเครื่องไม้เนี่ยนะเด็กเด็กเขาทางโรงงานก็จะห้อยไว้จะเหลือเส้นลูกค้าไม่ต้องงงนะเอามาไว้ข้างหน้า เสียบรูไหนก็ได้นะลูกค้าถ้าเสียบรูนี้ ลูกค้าก็ไว้แต่งไมค์แต่ง volume ตัวนี้ลูกค้าเสียบรูที่2ลูกค้าก็ใช้ volume ตัวที่2ฮะลูกค้าเลือกได้นะเลือกได้เลือกได้แล้วเราก็จะมาแต่งเสียงไมค์ที่ pre เลยลูกค้าก็ลองแต่งดูนะลองอ่านดูนะจะเป็นเบสกลางแหลมนะเนี่ยนี่เป็น Echo นะอันนี้เป็น balance เอาไว้ตรงกลางนะ balance ซ้ายขวาไว้ตรงกลาง นะลูกบิดตัวนี้ไว้ตรงกลางนะหลังจากนี้ก็เป็นปรับเครื่องเสียงหมดเลยนะอ้าวนะลูกค้าทุกอย่างไว้ที่เที่ยงก่อนนะทุกอย่างไว้ที่เที่ยงนะทุกอย่างไว้ที่เที่ยงแล้วอยากจะแนะนำปรับเบสปรับเบสเบส3ตัวนี้เป็นเบสฮะปรับมากปรับน้อยลูกค้าลองปรับดูอันนี้เป็นเสียงกลางนะเสียงกลางอันนี้เป็นแหลมอันนี้เป็น volume เร่งเสียงนะค่อยๆเร่งไปฮะลูกค้า volume เร่งเสียงนะแต่ลูกค้าอย่าลืมกดเวลาต่อเชื่อมบลูทูธอ่ะลูกค้าต้องกดสวิตช์ตัวนี้เข้าไปนะถึงได้ต่อเชื่อมบลูทูธติดถ้าลูกค้ามี mix จะไปต่อ mix ถ้าลูกค้ามี mix อยู่ที่บ้าน ลูกค้าก็ต้องกดตัว aux นี่ขึ้นมานะสัญญาณจะไปเข้า mix ลูกค้าอย่าลืมนะสองปุ่มที่ต้องเด้งขึ้นมานะถ้าลูกค้าต่อเชื่อมบลูทูธที่ตัว pre ลูกค้าต้องกดเข้าไปนะ อย่าง power 2ตัวนี้ลูกค้าก็ไว้ที่เที่ยงเลยนะไว้ที่เที่ยงเลยไว้ที่เที่ยงเลยนะสวิตช์เครื่องทั้งหมดเนี่ยเขาก็จะมีสวิตช์ power นะสวิตช์ power ก็เปิดไว้ทิ้งเปิดไว้เลยนะเปิดขึ้นเลยนะเป็น power นะเปิดเอากดขึ้นไปเลยนะอย่างเนี้ยกดขึ้นไปเลยแล้วลูกค้าก็มากดที่เบรกเกอร์เอานะลูกค้าบิดมาทางด้านกดบิดผลักมาทางด้านขวานะก็คือ on แล้วลูกค้าผลักมาทางด้านซ้ายก็ off นะปิดอย่างช่องเด็กเอาไว้ชาร์จโทรศัพท์นะลูกค้าชาร์จไปด้วยแล้วก็เล่นเพลงไปได้ด้วยนะจะได้ลูกค้าจะได้เปิดเพลงนานๆนะแบตของแบตเตอรี่โทรศัพท์ก็จะได้ไม่หมดลูกค้าชาร์จไปในตัวเลยนะ ตู้เบสเฮต้อยจะใช้ไม้ 20 มิลนะลูกค้าใช้ไม้เนื้อแข็งนะลูกค้าใช้ไม้เนื้อแข็ง 20 มิลก็เป็นตะแกรงเหล็กนะลูกค้าตะแกรงเหล็กแบรนด์นากาชิตะแกรงเหล็กหนาๆรูก็รู0. รู8มิลนะรู6เหลี่ยม8มิลหนา 0.8 นะแล้วก็ดอกนี่ดอกเฮต้อยใช้เป็นของเฮต้อยเองนะของเป็นแบรนด์นากาชิ เป็นแบรนด์นากาชิโครงปั๊มกระดาษแข็งแม่เหล็ก160มิล ดอก500วัตต์นะลูกค้าดอก500วัตต์15นิ้วนะเป็นดอก500วัตต์เป็นแบรนด์นากาชิ อย่างเสียงกลางก็300วัตต์นะ12นิ้ว12นิ้ว300วัตต์กระดาษแข็งแม่เหล็ก120มิลก็เป็นแบรนด์นากาชิเหมือนกันดอก300วัตต์แม่เหล็ก120มิลแหลมจรวดแหลมจรวดก็เป็นของนากาชิเหมือนกันเป็นแบรนด์นากาชิเหมือนกันนะเป็นแม่เหล็ก150มิลก็เป็นแบรนด์นากาชิแม่เหล็กใหญ่ๆนะ300วัตต์ ตะแกรงเหล็กนะลูกค้าอย่างไม้เนี่ยไม้เฮียต้อยใช้ไม้16มิลนะเป็นไม้เนื้อแข็งเป็นไม้เนื้อแข็ง16มิล ทั้งชุดเนี่ย ไม่มี mix นะ ที่ลูกค้าเห็นนะทั้งชุดเลยนอก mix ไม่มีนะก็ จะอยู่ที่ 33,900 33,900 เนี่ยก็เป็นชุดนี้เลยนะแต่ว่า rack ลูกค้า 33,900 ลูกค้าจะได้เป็น rack ธรรมดา เป็นชุด rack ธรรมดาเป็นตู้ rack ธรรมดาที่ใช้น็อตเกลียวปล่อยยึดไปนะใช้น็อตเกลียวปล่อยยึดไปแต่ถ้าลูกค้าจะเอาเป็น rack ตัวที่ลูกค้าเห็นเนี่ยลูกค้าตัวที่เฮียต้อยทำส่งโรงแรมเนี่ยตัวนี้นะตัวนี้เลยนะ ลูกค้าเป็นตัวนี้เลยนะลูกค้าเป็น rack อย่างดีเลยนะก็จะเป็นหูเหล็ก เป็นหูเหล็กเป็นมุมอย่างที่ลูกค้าเห็นเนี่ยเป็นรางสไลด์อลูมิเนียมเพิ่มอัปเกรดขึ้นมา 1,200 บาท ต่อ1,200 บาทนะลูกค้าอัปเกรดขึ้นมาเป็น rack ตัวนี้นะอย่างของเฮียต้อยที่บริษัทเนี่ยเฉพาะ 4x4 มันเป็นชุดใหญ่ 18 นิ้ว 4x4 15 นิ้ว 4x4 แล้วก็ 18 นิ้ว 2x2 เฉพาะ 3 ชุดนี้นะลูกค้าต้องออกค่าขนส่งเองนะลูกค้าหรือลูกค้าจะมารับเองที่โรงงานก็ได้มาฟังเสียงที่โรงงานก็3ชุดใหญ่ๆเนี่ยลูกค้าต้องออกค่าขนส่งเองนอกนั้นก็ 2x2 ธรรมดาเล็กๆน้อยๆก็ทางบริษัทก็ฟรีค่าขนส่งหมดเลยฮะบริษัทเนี่ยจะอยู่เอกชัยซอย110นะ อยู่เอกชัยซอย110ลูกค้ากดมาเลยฮะเอกชัยซอย110ข้างๆปั๊ม BT ถ้าลูกค้าเข้ามาแล้วเข้ามาอยู่เลยกลางซอยเข้ามาหน่อยหนึ่งก็บริษัทก็จะอยู่ซ้ายมือก็ข้างหน้าจะเป็นโล่งๆไม่มีแยกซ้ายแยกขวาน่าจะเป็นซอยตันเข้ามาไม่มีหลงฮะเข้ามาเอกชัย110ลูกค้ายังไงก็ไม่หลงฮะมันเป็นซอยตันวิ่งเข้ามาบริษัทก็อยู่ซ้ายมือนะก็เฮียต้อยจะอยู่แล้วบริษัทก็เปิดทุกวันฮะเปิดทุกวัน8 โมงเช้าถึง2 ทุ่มแต่ว่าวันอาทิตย์อ่ะ วันอาทิตย์ ก็จะเปิดเที่ยง ถึงบ่ายถึง2 ทุ่มแต่ถ้าลูกค้าไม่สะดวกมาเที่ยงมาช่วงบ่ายลูกค้ามาตอนเช้าก็ได้แต่ว่าช่วงเช้าเนี่ยลูกค้าต้องโทรนัดก่อนนะนัดแอดมินก่อนว่าแล้วเฮียต้อยก็จะขับรถมาที่โรงงานแป๊บเดียวล่ะเพราะว่าเฮียต้อยไม่ได้พักอยู่ที่โรงงานพักอยู่ใกล้ๆโรงงานนี่แหละ
This is DJ Laui Remix. DJ Laui Battle Mix Remix.
B นำสายชิงนายกว้าง
เลยครับเอาหวังจริงจริงปังอ๋อต้องชอบชอบไม่อยากให้ต้องชอบยังไงก็ต้องเจอใช่ไหม อ๋อต้องชอบชอบไม่อยากให้ต้องชอบยังไงก็ต้องเจอใช่ไหม Let's go เอามือมาแต่เทหัวละมาแต่เทตัวละมาแต่เทตุ้งแต่นั้นแต่นี่แต่นั้นอย่ามาแต่ของใครกันละวังที่ตู้อาทงส่วนมันจะพันกันหมดตะบองแล้วกันสดกันละวังที่ตู้แต่หัวแต่ไหลแต่ตัวแต่ละยังบัตรเลยก็เดินได้ไอ้จุดเดินนะ เขาอยู่ในผับไม่ได้สาวสวยๆผู้ชาย
จับเลยจับเลย
เต้นอยู่ในผับแต่ผู้ชายหล่อๆแต่ก็ชอบเลยชอบเลยชอบเลยออกมาจากผับไปในน้ำมาหมอชอบเลยชอบเลยชอบเลยอ๋อ
หัว
อ๋อ
ไหล
อ๋ออ๋อตูดมาหัวไหลตัวน้อยอ่ะหัวไหลตัว หัวไหลตัวหัวไหลตัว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 ไม่ให้พี่จับหัวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนตบหัวไม่แต่เนื้อตัว หัวไหลตัว เราเจอผู้ชายนานหลังมาทำปากบังมาทำปาก
โต
เอาหัวนั้นหัวนี้หัวไหนชาที่หัวใจจะไม่เอาหัว
โต
ผู้ชายที่ไม่เคยเห็นหัวเพศนี้แหละทั่วจะมามองที่ตู้ปากหมาปากในปากตูไปก็ไม่โหดเธอก็เดินแน่ไอ้ที่เดินได้ เขาอยู่ในผับไม่ได้สาวสวยๆจับเลยจับเลยจับเลยเฮ้ยเต้นอยู่ในผับแต่ผู้ชายหล่อๆจับเลยจับเลยจับเลยเฮ้ยออกมาจากผับไปในน้ำมาหมอ
จับเลยจับเลยจับเลยเฮ้ย
อ๋อ
หัว
อ๋อ
ไหล
อ๋ออ๋อ หัวไหลตัวน้อยหัวไหลตัว หัวไหลตัว หัวไหลตัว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 น้อยที่จับหัวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนตบหัวไม่แต่เนื้อตัว หัวไหลตัว Let's go
มาพูดจาให้เราดูดีดีได้มันคงรับไม่ได้เอามือกลมไว้ไกลใจหัวใจได้มันสารับไม่ได้อยากบอกมือไว้ก็อกนะครับหัวเธอจะกลับไม่ได้พวกเป็นคนดีเลยอยากเธอจับอยู่จะปิดพับไม่ได้
คำเตือนห้ามเชื่อกันมาและสองพันอย่าเมาแล้วหลับและจะขับรถกลับไม่ได้เอาหวาน ชิวหวานชิวชิวเอามือมาแต่เทหัวละมาแต่เทตัวละมาแต่เทตัวแต่นั้นแต่นี้แต่ไหนอย่ามาแต่ของใครกันละมาที่ตัวอาทงส่วนมันจะพันกันหมดตะบองแล้วกันละสดกันละมาที่ตัวแต่หัวแต่ไหลแต่ตัวแต่เลี้ยงมันแล้วก็เดินแน่ไอ้จุดเดินได้ เขาอยู่ในผับไม่ได้สาวสวยๆ
จับเลยจับเลยจับเลยเฮ้ย
อยู่ในผับแต่ผู้ชายหลานหล่อแต่ก็ชอบเลยชอบเลยชอบเลยเฮ้ยออกมาจากผับ